อายจ้าเป็นบางยามใดบ่ยามเขาเปิดเพลงคอสิอีออปล่อยไก่ ดูลายอีน้องกะย่านตายหากว่าเขาจับได้เขาสิไล่ขานี้ สิจัดให้ตามคำขอและตอนอีพอที่แต่งงานนี้ คืนนี้สิจับซื้อพี่ยามเขาขึ้นขี่ให้พี่ ชื่นใจ อุ๊ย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  ป๊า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 ปวดขี้เหรอ กิน <laughs> โอ้ตายตายตาย มาแล้ว หาย่าก่อนหาย่าโอเคมายาก่อนเนี่ย มากอดก่อน ระวังรถระวังรถ ระวังปู่ฝรั่ง ปู่ฝรั่ง มา ย่ากอดก่อน ขวัญ หันหน้ามาหาย่าก่อน ขวัญ
FC นะคะ
ค่ะ น่ารักจังเลย FC นะคะปะนะ โอ้ยแต่ฮักแถว FC ก็ได้ขวัญจ๋า มาเลย
อุ้ยนึกว่าเรา NG นึกว่า NG ที่ไหนได้ของขวัญ
มา
เอ้าทำไมไม่ไปกับหนูนา ผมจำเนี่ย
เธอว่าไปกับหนูนะ
โปเนาะ
โปหาจะแตกยังเขาวันที่25นั่น
อีก 7 มื้อ เออ 25 เออวันที่ 25 แมนแมนโอเคเดี๋ยวกูส่งให้
คนอยากกินแต่บ้าบ้านอยู่
อันส่งที่อยู่มาเด้อ
อยากกินยังยาย อยากกินยัง
โอเค
กินกาแฟแล้วเนาะ
บ่
โกโก้ตอนนี้
แซ่บอยู่ ไปโปอีหยังวันที่25 พุ่น
มี
คนละรถ
น้ำกูบ่มีเด้แต่ว่า
ตาเฮ็ดซาบลาบอยู่นะ
น้ำกูอะบ่มีตอนนี้เพราะว่ากูบ่ได้อยู่ของ